ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยมาเลเซียงานงอกงานเข้าแล้วฮะท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ได้มีการประชุมหารือกันระหว่างฝ่ายไทยและก็ฝ่ายเขมรโดยมีมาเลเซียเนี่ยนะครับเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเพราะว่าเขาเองเนี่ยนะครับเป็นประธานอาเซียนใช่ไหมแน่นอนครับบทบาทของมาเลเซียเองเนี่ยเขาก็คงจะมีบทบาทที่แบบว่า ฝ่ายไทยฝ่ายเขมรเนี่ยก็คุยกันแล้วกันเนาะแบบสันติวิธีอะไรอย่างนี้แต่เชื่อไหมครับว่าล่าสุดเองเนี่ยดันมีเรื่องอีกแล้วนั่นคือว่าท่านผู้ชมครับไม่นานมานี้เองเนี่ยนะมีชาวมาเลเซียคนหนึ่งฮะได้ออกมาแฉยับเลยต้องบอกว่าแฉรอบนี้เนี่ยเอาซะเขมรนี่หน้าชาเลยก็ว่าได้นะครับเป็นเรื่องราวของหนุ่มมาเลเซียคนหนึ่งครับวัย 36 ปีชื่อว่าโจนะครับบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยถูกหลอกและตกเป็นเหยื่อของขบวนการแก๊งสแกมเมอร์ในเมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชาต้องบอกกันเลยนะครับว่านายโจเนี่ยเป็นชาวมาเลเซียอายุ 36 ปีเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งทำงานเงินเดือนก็น้อยไม่ค่อยจะพอมีกินเท่าไหร่แล้วบังเอิญก็มีเพื่อนที่รู้จักกันนี่แหละมาชวนไปทำงานด้วยโดยเพื่อนบอกนะครับว่าเฮ้ยนี่ไปทำงานที่กัมพูชาไหมเดี๋ยวจะมีเงินเดือนให้นะเดือนหนึ่งประมาณ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ 50,000 บาทนอกจากนี้นะครับเพื่อนยัง offer บอกว่าถ้าไปกับเราเนี่ยนะจะได้ทั้งที่พักค่าโรงแรมตั๋วเครื่องบินมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายโอ้ยมันคุ้มค่ามากๆไปเถอะโจฮะได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่ามันก็คงดีกว่าวันนี้ละมั้งก็เลยตัดสินใจไปนะฮะเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่าโจเล่าให้ฟังนะครับพอไปถึงโรงแรมปุ๊บเนี่ยเขาพบว่าตัวเองฮะถูกพาไปยังฐานที่มั่นของแก๊งสแกมเมอร์ที่อยู่ในเมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชาฐานที่มั่นแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นโรงแรมที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดและตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็ถูกให้ทำงานให้เป็นแก๊งสแกมเมอร์ที่นั่นเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกพาไปกินอะไรก็ไม่รู้เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งเครื่องดื่มที่คาดการว่าน่าจะผสมอะไรบางอย่างให้เขากินเขาบอกว่าพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยนะก็มีอาการเบลอๆมึนๆและระหว่างที่เบลอๆมึนๆนี่นะฮะก็ต้องไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์โทรไปหลอกคนนั้นคนนี้และต้องแกล้งเป็นตำรวจด้วยเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องถูกกักขังแบบนั้นอยู่ประมาณถึง4 เดือนและระหว่าง4 เดือนนี้หากว่าไหนทำไม่ถึงเป้าหรือทำเป้าไม่ได้เนี่ยก็จะถูกลงโทษด้วยวิธีการที่มนุษย์ทั่วไปเขาไม่ทำกันนะฮะซึ่งทำงานวันหนึ่งเนี่ยประมาณวันละ14 ชั่วโมงเข้างาน10 โมงเลิกงานเที่ยงคืนและ1วันนี้ให้กินข้าวเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นถ้าวันไหนทำไม่ถึงเป้าและโดนลงโทษจะไม่ได้กินข้าวและจะได้ดื่มน้ำเพียงแค่1ขวดเท่านั้นนอกจากนี้เขาเล่าต่อนะครับเขาเนี่ยก็พยายามที่จะเล่าถึงกระบวนการการหลบหนีด้วยว่าเขาหลบหนีมายังไงเขาบอกว่า ระหว่าง 4 เดือนนี้เนี่ยเขาแบบพยายามที่จะทำให้มันถึงเป้าแต่ก็ทำไม่ถึงก็เลยโดนข่มขู่นะครับว่าถ้าทำไม่ได้แบบนี้ทั้งตัวเขาและอีก 4 คนเนี่ยจะถูกส่งไปที่ชายแดนประเทศลาวเพื่อให้ไปเป็นแรงงานหรือว่าให้เป็นขอทานนอกจากนี้เขาเล่าด้วยความเจ็บใจนะครับว่าไอ้เพื่อนคนที่มาชวนเขาไปทำงานเนี่ยได้ทักมาขอโทษเขาด้วยเขาบอกว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยนะทักมาขอโทษแล้วก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ยนะเป็นเพราะบริษัทหรือว่าเหล่าสแกมเมอร์เนี่ยสั่งให้เขาทำอีกทีนึงและทุกการที่เขามาชวนใครไปทำงานเนี่ยนะตัวเพื่อนคนนี้เนี่ยก็จะได้รับส่วนแบ่งอยู่ที่ประมาณ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทซึ่งจะได้ส่วนแบ่งแบบนี้ต่อครั้งต่อคนนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพื่อนของเขาคนนึงเนี่ยจะสามารถทำอะไรแบบนี้เพื่อแลกกับมิตรภาพแบบนี้ได้โจเล่าต่อนะครับบอกว่าใน 1 เดือนเนี่ยเขาต้องทำให้ได้ขั้นต่ำเนี่ยก็คือ 50,000 ถึง 100,000 ริงกิตซึ่ง 50,000 ริงกิตก็คือประมาณ 300,000 เกือบเกือบ 400,000 บาทในขณะที่ 100,000 ริงกิตก็ตีเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 700,000 เกือบเกือบ 800,000 บาทโจเล่าต่อนะครับว่าตอนที่เขาไปถึงที่นั่นเนี่ยเขาพบว่ามีชาวมาเลเซียที่คาดการว่าน่าจะถูกหลอกไปในอีกประมาณ 40 คน นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีชาวต่างชาติด้วยเช่นชาวรัสเซียชาวบราซิลและพวกกลุ่มอาหรับโจยังเล่าต่อนะครับบอกว่าเขาเนี่ยถูกบังคับให้กินอาหารในสิ่งที่เขาเนี่ยไม่สามารถกินได้แต่จำใจจำเป็นที่จะต้องกินเข้าไปทั้งนี้เขาก็เล่าต่อถึงวิธีการหลบหนีออกมานะครับโจบอกว่าในระหว่างที่เขาเนี่ยกับเพื่อนของเขาถูกส่งตัวนะครับไปยังชายแดนลาวระหว่างทางนี้เนี่ยเหมือนกับนายจ้างที่เป็นชาวจีนเนี่ยจะแกล้งลืมโทรศัพท์หรือลืมจริงๆไม่รู้แหละแต่ว่ามีโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นโจก็เลยใช้จังหวะตรงนี้ครับรีบติดต่อกลับไปยังมาเลเซียซึ่งจากข้อมูลของเขาเขาบอกนะครับว่าเขาติดต่อไปที่ศูนย์บริการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือ EDUN จากนั้นไม่นานครับเขาก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างโดยด่วนและถูกส่งกลับประเทศมาเลเซียทันทีในวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาแม้ว่าโจจะปลอดภัยนะครับแต่ว่าโจเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจอยู่เรื่อยๆเพราะว่าระหว่าง4 เดือนนี้เนี่ยเขาก็คือได้ไปพบเจอกับสิ่งที่ไม่ควรจะพบมาอย่างยาวนานดังนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าจิตใจของเขาคงย่ำแย่มากๆและต้องใช้เวลาคูลดาวน์อีกเยอะและนานพอสมควรเลยทีเดียวครับก็นี่แหละฮะความจริงที่หนุ่มมาเลเซียรายหนึ่งได้เอามาเผยแพร่ในประเทศของตัวเองในขณะนี้แล้วก็พยายามที่จะเปิดเผยให้ทั่วโลกได้รับรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขาและที่นั่นคือประเทศกัมพูชาครับก็ต้องมาติดตามรับฟังกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางการมาเลเซียจะเคลียร์ประเด็นนี้อย่างไรและกัมพูชาจะออกมา take action เรื่องนี้อย่างไรบ้างก็ต้องมาติดตามรับฟังรับชมกันต่อไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องและเรียบเรียงของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ